สะเทือนเอเชีย YG ประกาศข่าวดีตัวมัมตัวแม่ สอง เอ็น อี หนึ่ง มาแล้ว สอง เอ็น อี หนึ่ง กลับมาเซ็นสัญญากับ YG Entertainment อย่างเป็นทางการพร้อม plan World Tour ถึงปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเวลาเที่ยงคืนตามเวลาเกาหลี YG Entertainment ได้ปล่อยวิดีโอประกาศพิเศษ ซึ่งอย่างฮยอนซอกได้เปิดเผยเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับแผนการที่จะเกิดขึ้นของบริษัทสำหรับ สอง เอ็น อี หนึ่ง สิบห้า ปีหลังจากการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังกำลังกลับมารวมตัวกันเพื่อทัวร์คอนเสิร์ตระดับโลกที่จะเริ่มในกรุงโซลในเดือนตุลาคมนี้จากนั้นทัวร์จะนำ สอง เอ็น อี หนึ่ง ไปยังโอซาก้าในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน และโตเกียวในเดือนธันวาคมก่อนจะดำเนินต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า